มีท่านกรรมาธิการที่สงวนความเห็นนะครับมี3ท่านท่านแรกท่านศศินันท์ ธรรมนิธินันท์เชิญครับ
ค่ะเป็นท่านประธานค่ะทนายแจมสัญญาณธรรมทินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ในฐานะของกรรมาธิการนะคะที่สงวนคำแปรยติในมาตราที่ 27 นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอสไลด์ด้วยนะคะ สไลด์มาไหมคะ ค่ะวันนี้จะมาพูดนะคะบทสรุปของงบปี 67 นะคะของมาตรา 27 นะคะเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะจากเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะคะช่วงนี้ตำรวจเป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดถึงกันนะคะหนึ่งในปัญหาหนึ่งในข่าวที่สำคัญค่ะคือในข่าวของนักท่องเที่ยวแย่งปืนตำรวจจังหวัดภูเก็ตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ ข่าวนี้ค่ะมองผิวเผินแล้วอาจจะมองว่าเป็นปัญหาของนักท่องเที่ยวที่มาสร้างปัญหาในประเทศไทยซึ่งมีหลายๆเคสที่ผ่านมาในช่วงเวลา1เดือนที่ผ่านมานี้ค่ะแต่อีกหนึ่ง สาเหตุนะคะหนึ่งมุมที่เราจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเราต้องคิดถึงก็คือว่าทำไมนะคะเมื่อเกิดเหตุขึ้นนะคะตำรวจนะคะถึงไม่สามารถระงับเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร มีการฝึกยุทธวิธีอย่างไหนนะคะทำไมถึงไม่สามารถจัดการกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้นะคะดิฉันก็เลยมาดูเล่มงบประมาณนะคะขาวคาดแดงนะคะแล้วก็เล่มงบประมาณที่ได้จัดส่งในห้องอนุกรรมาธิการขอสไลด์ถัดไปค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ งบประมาณค่ะชื่อว่าค่าใช้จ่ายในการฝึกยุทธวิธีตำรวจค่ะเปิดไปเปิดมาพบว่ามีประมาณอยู่5ก้อนด้วยกันค่ะนะคะก้อนแรกนะคะ299ล้านบาทก้อนที่2 45ล้านบาทแล้วก็อีก3ก้อนลดหลั่นกันไปนะคะ17ล้าน15ล้านแล้วก็12ล้านบาทค่ะ มองจากก้อนนี้นะคะเราอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เราจะเห็นได้ว่าการจัดสรรงบประมาณเกี่ยวกับการฝึกยุทธวิธีเนี่ย มันมีความนะคะหัวลีบขาหัวลีบขาโตหัวโตขาลีบอะไรก็ตามทำให้เห็นได้ว่าการจัดสรรงบประมาณนั้นมันเป็นไปแบบแปลกๆนะคะ <coughs> ถ้าเราลองมองนะคะแค่ตัวปริมาณ งบประมาณโดยไม่ได้มานั่งดูนะคะว่าแต่ละโครงการชื่อโครงการว่าอะไรเราก็จะเห็นว่ามันมีความบวมของชาร์ตนี้อยู่นะคะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าใน5รายการนี้นะคะรายการไหนโครงการไหนของค่าใช้จ่ายในการฝึกยุทธวิธีที่มันบวมขึ้นมานะคะท่านไปค่ะ เราจะเห็นได้ว่าโครงการที่บวมขึ้นมาจำนวน299ล้านค่ะเป็นโครงการนะคะค่าใช้จ่ายในการฝึกยุทธวิธีตำรวจเกี่ยวกับการถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ นอกจากนั้นอีก4โครงการนะคะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการบริการประชาชน45ล้านบาทและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมปัญหานะคะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็โครงการรักษาความปลอดภัยในชีวิตงบบูรณาการ3จังหวัดนะคะแล้วก็สุดท้าย เกี่ยวกับการรักษาความสงบและความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในประมาณแค่12ล้านบาทเท่านั้นสไลด์ถัดไปค่ะ ในงบ290กว่าล้านบาทนี้นะคะพอเรามาดูในเอกสารนะคะตัวเล่มงบประมาณนะคะที่ได้ส่งมาในห้องอนุกรรมาธิการความมั่นคงนะคะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะหลักใหญ่ใจความของงบประมาณก้อนนี้ค่ะมันเป็นงบประมาณในการฝึกที่เรียกว่าโครงการ Local Cat นะคะเป็นการฝึกนะคะเป็นการฝึกหลักๆของงบประมาณก้อนนี้เลยนะคะ แล้วถัดไปค่ะ ซึ่งมันจะมีในโครงการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยเนี่ยมันจะมีโครงการที่มันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นเช่นโครงการนี้นะคะโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนร่วมเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขนะคะหรือว่าชปกรเนี่ย 1.5 ล้านงบประมาณนี้ก็ซ้ำซ้อนค่ะฉันเลยมองว่าอันนี้ควรจะต้องตัดลดออกไปนะคะเพราะว่าทำให้มันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆเช่นกอรมนนะคะหรือว่าองค์กรอื่นๆหรือมองอีกแง่คือว่าต่อให้ไม่มีโครงการนี้นะคะตำรวจก็ต้องทำให้ประชาชนมีความสุขอยู่แล้วนะคะถัดไปค่ะ ก้อนที่2ค่ะ45ล้านนะคะเป็นงบค่าใช้จ่ายในการฝึกยุทธวิธีตำรวจอันนี้จะเกี่ยวกับประชาชนแล้วค่ะ45ล้านบาทเป็นเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมแล้วก็การบริการประชาชนค่ะ ถัดไปนะคะใน45ล้านนี้นะคะหลักใหญ่ใจความจะอยู่ที่ก้อนนี้ค่ะคือการฝึกอบรมฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางที่หนองสาหร่ายนะคะ3หลักสูตร35โครงการแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งรีบไปค่ะอีกอันหนึ่ง กลับมาก่อนค่ะกลับมาก่อนนะคะ45ล้านบาทนะคะซึ่งจะอยู่ที่3หลักสูตร35โครงการนะคะ37ล้านบาทจะเป็นการฝึกนะคะที่ศูนย์ฝึกยุทธวิธีหนองสาหร่ายนะคะซึ่งศูนย์ฝึกนี้นะคะเมื่อ5ปีที่แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกที่เอาตำรวจไปทำรงวินัยด้วยนะคะซึ่งอันนี้นะคะนอกจากนั้นจะมีการฝึกยิงปืนนะคะซึ่งอันนี้ฉันเห็นว่าเป็นงบประมาณที่สำคัญเพราะว่าตำรวจจะต้องมีการฝึกฝนตลอดเวลาเพื่อใช้ในการบริการประชาชนแล้วก็อำนวยความยุติธรรมค่ะถัดไปค่ะ ก้อนที่3และก้อนที่4จะมีความซับซ้อนแบบ2เด้งนะคะ2เด้งนี้ไม่ได้เป็นการเด้งใครนะคะแต่เป็นงบประมาณที่ซับซ้อน2เด้งของงบประมาณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะงบประมาณก้อนแรกเป็นงบประมาณของการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบนะคะจำนวน17ล้านถ้างบนี้เราไปดูที่วัตถุประสงค์นะคะจะมีความเหมือนเด๊ะๆเหมือน copy and paste วางมาที่งบก้อนที่3ก็คืองบในการฝึกยุทธวิธีนะคะบูรณาการ3จังหวัดเช่นเดียวกันถัดไปค่ะ อันนี้คืองบที่บอกว่าซ้อน2เด้งนะคะในตัวกรอบสีส้มเนี่ยคือวัตถุประสงค์เนี่ย copy and paste เลยนะคะแล้วงบประมาณก็เป็น17ล้าน15ล้านตามลำดับรวมกันแล้วนะคะ32ล้านเนี่ยค่ะดูแล3จังหวัดแต่45ล้านดูแลจังหวัดที่เหลือทั้งหมดนะคะถัดไปค่ะ แล้วก็งบสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสงบภายความมั่นคงภายในนะคะอีก12ล้านบาทนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนเรื่องยาเสพติดหรือว่าเกี่ยวกับตำรวจน้ำด้วยนะคะขอบคุณค่ะถัดไปค่ะ แล้วสุดท้ายฝากไว้นิดนึงค่ะเกี่ยวกับการจัดการงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีปัญหาก็คือว่าการจัดทำคำของงบแบบ copy and paste นะคะสไลด์ถัดไปนะคะ แต่สำคัญมากคือในเช่นค่าใช้จ่ายของค่าตอบแทนนักจิตวิทยานะคะที่จ่ายเกินจริงทุกยอดหมายความว่ายังไงหมายความว่าทุกครั้งที่มีการเขียนคำของงบประมาณมานะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเขียนคำของงบประมาณของค่าตอบแทนนักจิตวิทยาเนี่ยเท่ากัน ทุกปีนะคะปี65จัดสรร 4.2 ล้านนะคะใช้จ่ายจริงก็ 12.9 ล้านนะคะจ่ายเกินมาตั้ง8ล้านนะคะแล้วก็ปีถัดมาก็ยังคงจัดสรรอยู่ที่ 4.2 ล้านแล้วก็ใช้จ่ายจริงเกินไปอีกเป็น 14.4 ล้านนะคะปีถัดมาก็ยังคงตั้งเท่าเดิมที่ 4.2 ล้านเหมือนกันมีไปพังก่อนก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะอันที่2คือการค่าตอบแทนของเจ้าพนักงานชันสูตรก็สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะขอเท่าไหร่ต่อๆกันไปนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากนะคะถึงว่าการจัดสรรงบประมาณในทุกๆหน่วยโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะสำคัญมากๆคือตัวชี้วัดนะคะแล้วก็การกำหนดวิสัยทัศน์แล้วก็เป้าหมายขององค์กรค่ะต้องอย่าลืมว่านะคะองค์กรตำรวจนะคะต้องเป็นองค์กรที่ประชาชนนะคะเชื่อมั่นและศรัทธานะคะจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณที่เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ได้ตั้งเอาไว้ค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณ